สวัสดีครับพวกเรา Otsuuu วันนี้ก็จะมาทำคลิป unboxing กล่อง Bang Dream เย่ โอเคก็ นะครับเปิดกันเลย ซึ่งไม่ใช่ของเจ้าของช่อง
กูไอ้เหี้ย
<laughs> จะเป็นของ เพื่อนเจ้าของช่องนั่นเอง
เรียกเพื่อนเหรอ
รุ่นพี่แล้วกัน ก็มาเปิดกันเลยเอาช่วยกันสิครับ
โซ่โซ่โซ่กูช่วยอยู่
โอ้รออะไรกันนะ
โตโต้โตโต้
ช่วยให้กำลังใจอ่ะ
ต้องสวยไหมเนี่ยต้องแกะสวยไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องแกะสวยไหมเนี่ย
ก็คนสวย
โอเค ยัง
อย่างอีก
ไม่ไปหาคัตเตอร์มาให้กูอีก
หาทำไม
<laughs> นี่ก็ ที่ให้มาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะออเดอร์ป่ะ
ออเดอร์ควิก
ออเดอร์
ออเดอร์
ชิล
quick shield ครับอันนี้
โอ้ quick shield ของมันเองเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
ใช่
เย้โคตรสวยโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะ
เยส
แกะได้ป่ะแกะได้ป่ะ
แกะได้แกะได้เลย
เรามาดูกัน
โอเคโอเค
เรามาดูมีอะไรบ้าง
ว่าข้างในมีอะไร
ดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างโอเค
ก็น่าจะมีพวกฟอสป่ะ
ก็จะมีออเดอร์
น่าจะ ฟอร์สออเดอร์
ควิกชิลก่อนเลย
อันนี้เป็น quick shield
quick shield
แล้วก็ฟอร์ส
ฟอส
โอ้ฟอร์สสวยเนี่ย
เชี่ยแล้วมีฟอสสีฟ้า
ฟอน ฟอนธรรมดาแล้วฟอน
ฟอร์สเป็นฟอร์ส
full art
อ๋อฟอสหนึ่งสองใบฟอสสองยัง
แล้วก็ฟอร์สสองอย่างเราอีกใบโอ้สวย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 
โอเค เป็นแบบ full art กันธรรมดา
โอเคโอเค อันนี้ก็เก็บไปก่อน
ใช่ เพราะว่าของหลักเราคือ
เปิดบล็อก
ไม่เลย
คนละครึ่งมา
โอ้อันเนี้ยเหรอซอง
โอ้ย
โอ้โห
โอ้อันเนี้ยเหรอ
สวย โคตรใหญ่อะซองอะเฮีย
โอ้เดี๋ยวกูทุบไอ้เหี้ย
โอเคเปิดเลย
มา
เฮ้ยเชี่ยโดนการ์ด
อ๋อไม่ต้องห่วง ไม่แค่โดนการโดนกระทืบแค่นั้นแหละ
โอ้ย
ไม่ถ้าโดนการเอาปลามอสมึงก็โดนตำหนิเพิ่ม
มาแล้วนะโคโคโรใบแรกเป็น
VR
VR เลยอะ
ใช่
เฮีย
แล้วกูว่ามันติดกันไง
อ๋อ PG
นี่เลย
โอ้มันฟอยสองใบเหรอบล็อก
อ๋อฟอยหลังกล้องสองใบฟอยหลังซองสองใบ
โคโรใบแรก
มัน
ใช่
แล้วก็
คืออะไรอะการนอนก็คือการปกติ
มีโอกาส
normal
เป็นออเดอร์ของมันมันเรียกว่าเพลง
double rare double rare ไว้ไหน
นี่ไงนี่ไง Impact Monster
เอาเป็น
แยกวงให้หน่อย <laughs> ขอร้อง
ดับ แยกวงไม่เป็นอะดิ
ยังไม่เป็นนะดิ
เดี๋ยวแยกให้เดี๋ยวแยกให้
อันนี้ VR อันนี้ double rare
โอเคหลังบล็อกแรกเดี๋ยวกูแยกให้แค่นั้น
โอเค จัดไป อันนี้อะไร double rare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  นี่ นี่คนอะไร
เป็นแรง
double rare ยังไม่มี
คลิปต่อจากคลิปนี้เป็นแบงบีมปะทะแลกนันล็อกอะ
ใช่แล้ว
มันเป็นเหี้ยอะไรกันแล็กตันล็อกอ้วก
รออะไรอ่ะแบงดีแมงนาล็อกก็ดิ
รออะไรอ่ะ
แยกเพลงไว้ก่อนวะ
แยกเพลงไว้ก่อนก็ได้
อะไรคือเพลงวะ
เพลงก็จะเป็นแนวนอนอ่ะเป็นออเดอร์
ออเดอร์เป็นออเดอร์เป็น Impact Call
Impact Monster เหรอ
ใช่พี่ Impact Mon พี่
ใช่ Impact Monster โอ้ SP
ไหน SP
อันนี้อีฟ
เชียฟอยนูนด้วยไง เชียสวยมากนะครับ
ตอนนี้ออกมา2ใบก็คือ VR กับ SP นะครับ
ก็เป็นฟอยนูน
ใช่แล้ว มี SPR ป่ะ
ฮะ
มีแบบ rate พิเศษป่ะดีเจ
เขาเรียกว่า SSR อันนี้ SP
อุ้ย
อ๋ออันนี้ SP ครับ
SP เพิ่มอ่ะ
SP เพิ่มอีกใบหนึ่ง
เป็นดีเจ
โอ้ดีเจกระโปรงเลย
ดีเจแบบ
อันนี้
อุ้ย คนนี้ไอ้ต๊อกชอบรัน
คุณรัน
คุณรัน
รัน
โมลิรัน
คนละรันนี่
ทำไมผมไม่แรงเหมือนกันเลยวะไอ้เหี้ย
อันนี้อะไรอะ double rare double rare อยู่นะ
เดี๋ยวอะไรอยู่นี่
อยู่นี่เหรอ
เฮ้ย
คนแรก
เฮ้ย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 
เฮ้ยอันนี้ SSR
SSR
SSR ครับเฮ้ยยูกิเนียว
อันนี้
ยูกิโนะ
รัน
เย่
ก็หัวแร
โอเคพี่ปูนผมยืมเล่นโรตาเลียละ
เอ้ย
เฮ้ย <laughs> ทำไมทำงั้นนะ
กูซิม
ซิมหรองั้น SDR GR
เอาเงี้ยเอาเงี้ยถ้าแม่งเป็น
VR VR หรือเปล่า ก็เดี๋ยวหลังเปิดเสร็จ4บล็อกจะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะ
อุ้ย SP
VR อันนี้ VR เฮ้ยได้เยอะเลย
SP อีกแล้ว
SP
เออจริง
บล็อกหนึ่ง SP ออกอีกใบวะ
อันนี้
VR
VR
อันนี้ VR ปกติ
น่าละหนึ่ง อันนี้หัวแรก
หรือว่าเป็นบล็อกพิเศษด้วยแล้วมันเลยแบบออกเหรียญพิเศษเยอะ
อันนี้หัวแรก
อ่า
SP
เรามาดูของ
ของบล็อกหนึ่ง
เรามาดูของฟอยก่อนนะครับ
โอเค
ของบล็อกหนึ่งที่เป็น VR กับ SP ที่ได้ก็จะเป็น เราน้องๆพวกนี้ มีคนรันด้วย VR แล้วก็ DJ ป่ะ
ดีเจโซดา
แล้วก็อันนี้เป็น SSR ป่ะ
SSR ครับมันจะแบบ
อันนี้เป็น SSR
ขอบมันจะไม่รู้เหมือนเพราะอะไร
โอเค
คือขอบหายครับ
อัน
แต่ของหายสวยนะแต่ผมว่าสวยนะ
บล็อกหนึ่งให้ดอวีจีหนึ่งใบ
เดี๋ยวเราทำไม double rare มันมีแค่นี้
น่าจะบล็อกละใบแหละ
ใช่บล็อกละใบ
อันนี้หัว
บังคับเปิดสี่บล็อก
มันใช้ร่วมกันดิ
เดี๋ยวนะมันมีนี่ double rare
อันนี้หัว rare อันนี้หัว rare อยู่กับผมหมดละ
ปะ เฮ้ยอันนี้ double rare triple rare
หัวอะไร อันนี้ RR
หัว rare มันปนกันแน่ อันนี้ triple rare
โอเคต่อไปก็จะเป็น timelapse เปิด4บล็อกเลยนะครับ
ไปไอ้สัตว์ทำหน้าที่
ไปถลุง
หลุง
A few moments later.
โอเคเราก็จะมาสรุปกันนะครับ ก็บล็อกนี้จะได้ทุกวงจะมี 5 วง
ครบอย่างละสี่
ครบอย่างละ4ใช่แล้วก็จะเป็นดอ PG 4ใบ แล้วก็จะมี SP 12 ใบ
12
จะเป็นหน้าซ้ำแบบบ้างไม่ซ้ำแบบบ้างนะครับก็
บล็อกละ ก็ตกบล็อกละ3ใบ
ใช่จะตกบล็อกละ3ใบ แล้วก็
SSR 4
จะเป็น SSR 4ใบใช่
บล็อกละใบอ่ะ
ตกบล็อกละใบ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าการันตีหรือเปล่า ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วย โอเค ก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ ร้านการ์ด Yellow Bee Card Game นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่เอาบล็อกมาให้ระเบิดเล่นนะครับ ชื่อนามแฝงว่าออฟฟิศนะครับไปเจอกันใน L <laughs> โอเค สวัสดีก็พอแค่นี้ครับทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีก็พอแค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าแลกเจอโรซาเลีย แค่นั้นแหละ